เพื่อนๆร่วมยินดีเกตจิณภัค น้องสาวแก้มวิชญาณีท้องลูกคนแรกแล้ว เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมา เกตจิณภัค นักร้องสาวจากเวทีเดอะสตาร์หก น้องสาวสุดที่รักของแก้มวิชญาณี หรือแก้มเดอะสตาร์ ได้เข้าพิธีแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ แอนเดรีย แดเนียล ล่าสุดเกตได้ออกมาโพสต์ข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าในตอนนี้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว หลังจากที่รอมานาน พร้อมระบุข้อความว่า Hello baby I can see your little hand หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม At Andrea Daniel Are you ready daddy My best gift ever ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่ากำลังตั้งครรภ์ก็คือวันเกิดปีที่ผ่านมา หนูเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่ at แก้มวิชญาณี Hi Auntie at ยาดาเปลียกิน Hi Grandma See you soon ในขณะที่แก้มก็ได้ออกมาโพสต์ยินดีกับน้องสาวเกต ระบุว่า I'm ready to be auntie หลาน auntie แก้มมาแล้ว at เกตชนิพัก and Andrea Daniel congratulations แม่กับเจ้ดีใจกับเกตในทุกๆเรื่องนะ รักมาก สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงจ้า ดูแลเสมอนะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับ ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก จะได้ลูกสาวหรือลูกชายนะ แล้วเรามารอลุ้นกัน ต้องหน้าตาดีไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอน